โอ้โอ้โอ้ ท่านเซินคุณอยากให้ฉันกัดตรงไหนคะ แล้วแต่คุณกัดเลยกัดเลย ฉันขอตัวกลับก่อนนะคะตินหลานลู่ซีฉันไปก่อนแล้วนะไว้นัดกันใหม่ งั้นฉันก็ต้องกลับแล้วเหมือนกันเจอกันใหม่ครั้งหน้าไม่รบกวนทั้งสองคนแล้วล่ะไปก่อนละจ้าท่านเซินไม่รู้เหรอคะว่าผู้หญิงคนนั้นชอบคุณนะเธอเป็นเพื่อนที่รู้จักผมมาตั้งแต่เล็กผมปฏิเสธเธอไปหลายครั้งแล้วไม่คิดว่าเธอจะดื้อด้านขนาดนี้ถ้าอย่างนั้นก็ถือว่าฉันได้ช่วยท่านเซินเอาไว้ใช่ไหมคุณต้องการอะไรล่ะเรื่องเล็กความต้องการเล็กน้อยมากอยากดื่มงั้นเหรอขอฉันชิมนิดนึงได้ไหมแค่นิดเดียวก็พอมันจะไม่มีผลต่อการป่วยหรอกนะดื่มเถอะยาฮู ไม่ดื่มต่ออีกหน่อยเหรอถ้าดื่มต่อไปแล้วอาการแย่ลงมันก็คงจะไม่ดีแต่ถ้าเป็นแบบนั้นมันจะทำให้รู้สึกทรมานไปด้วยนะรอให้อาการป่วยหายก่อนแล้วคุณอยากจะดื่มอะไรเท่าไหร่ก็ตามสบายเลยผมเลี้ยงเองจริงเหรอคะท่านเซินอายุยืนหมื่นปี คุณเจียงตื่นแล้วเหรอครับท่านเซินล่ะประธานฟู่ไปบริษัทย่อยแล้วล่ะครับประธานฟู่สั่งให้ผมฟังคำสั่งจากคุณคุณอยากให้ผมตุนซุปให้คุณดื่มสักหน่อยไหมครับซุปเหรอเมื่อดูจากความเข้มข้นของเมื่อคืนนี้ฉันน่าจะตุนซุปให้คุณเจียงบำรุงหน่อยถึงจะถูกรอให้คุณเจียงกลับเข้าห้องไปพักผ่อนแล้วให้ไปตรวจสอบดูข้อมูลแล้วกันไม่เป็นไรอีกเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกับฉันหน่อยนะอ๋อในหนังสือบอกว่าไม่สามารถลุกจากเตียงได้ในวันรุ่งขึ้นและอยากจะนอน3 วัน 3 คืนไม่ใช่เหรอหรือว่าประธานฟู่ไม่แข็งแกร่งพอบ้าจริงฉันรู้ความลับของเจ้านายเข้าแล้วฉันจะถูกฆ่าปิดปากหรือเปล่าเนี่ย